สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดไลค์ใน TikTok กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลย แล้วก็พิมพ์คำว่า KMM-TH ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ ก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยค่ะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกด้านบนตรงนี้ค่ะ เพื่อที่จะเข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลย ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่างสองช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้ค่ะ หรือจะสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ ค่ะเนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปแล้วก็คลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วค่ะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ แล้วก็จะมาเลือกข้างบนก่อนนะคะ แล้วก็เลือกเป็น TikTok ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ วันนี้เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็คลิกที่เพิ่มหัวใจค่ะ บริการด้านล่างตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรเลยก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ส่วนลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็จะกลับออกอไปที่ Facebook เอ่อขออภัยค่ะ จะกลับไปที่ TikTok ของเราค่ะ แล้วก็เปิดโพสต์ของเราขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนค่ะ เรามาใส่แถบลิงก์ข้างล่างตรงนี้เลย แล้วก็ใส่ปริมาณที่เราต้องการที่จะเพิ่มค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลาแล้วก็ค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อตรงนี้ได้เลยค่ะ เมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะคะ แสดงว่าเราทำการทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ สำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอค่ะ เราก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินค่ะ ช่องทางการเติมเงินค่ะ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด ห้า ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกก็จะเป็นชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ ยี่สิบ บาทค่ะ สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะคะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกวิธีการจ่ายได้เลยจะเป็น True Money Wallet เป็นธนาคารต่างๆนะคะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยค่ะ อันต่อมาค่ะก็เป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ เติมขั้นต่ำ หนึ่ง บาท สูงสุดไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อครั้ง เมื่อเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไป รับโบนัสเพิ่มอีก สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะ แล้วก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อมาค่ะก็จะเป็นโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ สามารถคลิกคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของคุณได้เลยค่ะ รับโบนัสเพิ่มทันที ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติมตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทขึ้นไปด้วยนะคะ แล้วก็นำสลิปมาใส่ด้านด้านล่างตรงนี้ค่ะ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปได้เลยค่ะ อันต่อมาค่ะก็เป็นแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ สามารถดำเนินการในแอป อั่งเปา Wallet ของคุณนะคะนำแอปอ่านำนำลิงก์ค่ะจากแอป อั่งเปา Wallet ค่ะ มาใส่ข้างล่างตรงนี้เรากดยืนยันไปได้เลยค่ะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะแล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ เมนูต่อมาค่ะ เราก็จะไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรานะคะ เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปค่ะ ทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะบอกค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็กำลังดำเนินการอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะสำหรับใครที่เข้ามาใช้งานค่ะ อาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถติดต่อแอดมินได้ สอง ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะ ช่องทางที่ สอง ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยค่ะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ สามารถใส่เรื่องราวใส่ข้อความลงไปแล้วกดส่งตัวตรงนี้ได้เลยนะคะ เมนูต่อมาค่ะก็จะไปดูเมนูแนะนำเพื่อนกันค่ะอ่าตรงนี้ก็เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราได้เลยค่ะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการนะคะ เราก็จะได้รับอัตราค่าอ่ะขออภัยค่ะ อัตราค่าคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยค่ะ เยอะมากๆเลยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วค่ะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play หรือ App Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ดอท คอม ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ TikTok ของเรากันค่ะ ตอนนี้หัวใจมีแค่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอรีหน้าจอก่อนเนาะอ๋อทยอยขึ้นมาเรื่อยๆแล้วนะคะ เดี๋ยวก็อาจจะทยอยขึ้นมาจนครบกันเลยนะคะ ขึ้นมาเร็วมากๆเลยค่ะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ขีด จี เอช ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างคลิปค่ะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ